我是林格，这个跳舞很滑稽的女孩，叫秋倩。我最好的记忆都和她有关。
สนุกค่ะ มีหลากหลายรสนะคะ ก็มีทั้งตลกแล้วก็โรแมนติกค่ะ
เป็นหนังที่หนูดูแล้วร้องไห้มากเลยค่ะ
พระเอกเสียสละมากๆค่ะ ก็นับถือในความรักของทั้งสองคนจริงๆค่ะ
我希望你做你自己喜欢做的事，不要有负担。
เป็นการผจญภัยบนความรักโรแมนติก คือมันจะตอบโจทย์ความรู้สึกของคนดูที่ชอบตั้งคำถามกับตัวเองว่าถ้าคุณย้อนกลับเวลาได้คุณอยากจะกลับไปช่วงไหนของเวลา
เป็นหนังรักที่ควรค่าแก่การมาดู คือพระเอกน่ารัก นางเอกสวยมาก
等稳定下来了，咱们就结婚吧。
พระเอกแล้วก็นางเอกแสดงออกมาได้ดีมากค่ะ คือแบบนางเอกสวยมาก ไม่สามารถหยุดมองได้เลย ยิ่งตอนที่เต้นบัลเล่ต์นี่คือน่ารักมากเลยค่ะ
ค่ะสนุกจริงๆค่ะ ทั้งเพลงเพราะทั้งแบบหนังเนื้อเรื่องก็ดีนะคะ คือฟินมากๆเลยค่ะ ก็มาดูกันได้นะคะ
输给时间，或许都只是输给自己。某句话没说，从前的我们牵着手去时间。